ครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้ทําการติดไดสตาร์ทนะครับใส่แบตเตอรี่ครับผมแล้วก็เตรียมลองเครื่องนะครับเซตทีร้อยแปดตุ่นสวิตกุญแจครับันนี้ก็ได้เติมน้ํามันเครื่องน้ํามันดีเซลน้ําผงกันสนิเรียบร้อยครับเดี๋ยวช่างเช็คเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่หรอกแบตสายสันครับโอเคครับนี่ครับสุด,สด,ดยอดครับช่างนานนะครับเร่งให้ฟังครับเดี๋ยวนี่ครับเรียบร้อยก็เตรียมแพ็คเข้ารังนะครับนี่ ไปหน้าครับสินค้าเข้ารังจัดส่งลูกค้าทางไปสนีเก็บเงินปลายทางนะครับเออยี่พึ่งบ้านยี่พึ่งถอดแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายลูกกันจังหวัดกาฬสินครับผมทางไปสนีเก็บเงินปลายทางก็ถ้าลูกค้าสนใจครับก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์062 7545665 081 120 6955ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทางร้านจะท,ทําคลิปวิดีมานําเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ <S <s ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ